ผมชื่อณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์ครับ เป็น สส ของทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ครับ ผมอยากมาให้ข้อสังเกตข้อคิดประมาณ 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกครับ กับมติ ครม. ที่เรากำลังจะพูดถึงกับ พรบที่เรากำลังจะคาดหวังถึง ประเด็นแรกคำว่ากลุ่มชาติพันธุ์นะครับ คือวัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่ทรงคุณค่านะครับ เขาไม่ใช่คนธรรมดา มนุษย์ธรรมดา เขาเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าเหมือนทุกวัฒนธรรมทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยครับ วัฒนธรรมหนึ่งก่อนที่จะมาถึงวันนี้ เป็นวัฒนธรรมที่สะสมความเป็นวัฒนธรรมมายาวนาน พวกเราทุกท่านคือกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ เราร้องเพลงชาติทุกวันร้องว่ายังไงครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยนะครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 70 รัฐพึงส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มวัฒนธรรมนะฮะ ชาวไทยชาติพันธุ์ ให้เขาอยู่ได้ตามวิถีชีวิตอัตลักษณ์ดั้งเดิมนะครับ ตอนนี้ที่เรากำลังคุยกัน แล้วก็เป็นประเด็นที่เป็นปัญหาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์คือ ปัญหากฎหมายลูกนะฮะ กฎกระทรวงทบวงกรมมันใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญครับนะฮะ โดยเฉพาะ พรบอุทยานปีที่แล้ว มันสามารถมากดทับ มันสามารถมาลิดรอนพี่น้องกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์ทุกกลุ่มชาติพันธุ์กลายเป็นผู้ผิดกฎหมาย นี่คือข้อแรกที่ผมอยากจะฝากว่าวันนี้เราคงอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว เราไม่ได้มาเรียกร้องอภิสิทธิ์เกินกว่ารัฐธรรมนูญนะครับ รัฐธรรมนูญก็คุ้มครองเรา อยากจะบอกทุกท่านที่นี้และคนที่อยู่ทางบ้านหรือที่ได้ยินตรงนี้ว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมนะครับ รัฐไทยตั้งแต่ปี พ.ศ. 2525 นะครับ 13 กันยา 2553 รัฐไทยนะครับ ได้เซ็นสัญญา ปภิญญาร่วมกับ 143 ประเทศแล้วนะครับ รับรองความเป็นชนเผ่าพื้นเมืองถึง มามี ออกกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 70 นะครับ ฉะนั้นรัฐไทยยอมรับแล้ว ตัวตนของพวกเราคือหนึ่งในนั้น นะฮะผมอยากจะให้พวกเราทุกท่านภาคภูมิใจในความเป็นวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ นะครับ ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะ แลกเปลี่ยนหรือเป็นข้อคิดข้อสังเกตกับพวกเราคือ เพิ่งจะ มีคำบัญญัติไว้ว่ากลุ่มชาติพันธุ์กับผู้มีความหลากหลายทางเพศบรรจุไว้ในกรรมาธิการนะครับ ครั้งแรกของ สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 นะครับ มีตัวแทนของสสชาติพันธุ์ และมีคำว่ากลุ่มชาติพันธุ์อยู่ในกรรมาธิการ หน้าที่ของกรรมาธิการคือศึกษาและแก้ไขปัญหากลุ่มชาติพันธุ์ นี่คือหน้าที่ที่ กรรมาธิการกำลังมาทำรับเรื่องในวันนี้ รับเรื่องในวันนี้เพื่ออะไรครับ อยากจะทำความเข้าใจทุกท่านครับ นี่คือคัมภีร์เล่มแรก ที่เราศึกษานะครับ ปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์ ทุกเรื่อง อยู่ในนี้แล้วครับ แนวทางในการแก้ปัญหากลุ่มชาติพันธุ์มีอะไรนะครับ ในนี้ได้รวมถึง มติครม. 2 มิย. 53 พูดถึงพี่น้องชาวเลอยู่ในนี้หมด มติครม. คุ้มครองวิถีชีวิตกะเหรี่ยงก็รวบรวมอยู่ในนี้ และที่ 40 ปีที่แล้ว มติครม.หรือเป็นครม.ที่อนุมัติไว้ มติที่ 66/23 ซึ่งน่าจะเรียกว่าปู่หรือย่าก็ไม่รู้นะครับ ที่พูดถึงพี่น้อง คนม้งโดยตรงนะครับ ผมเห็นด้วยกับพี่เป็ดพูดนะครับ เราอย่ารอแต่ว่าเป็นมติแล้ว แล้วเราก็นอนหลับอยู่ที่บ้านรอ วันนี้พี่น้องกลุ่มวัฒนธรรมทุกกลุ่มชาติพันธุ์ เราต้องขับเคลื่อนว่าเอ้ยมติครม.มีแล้วนะ แล้ว ทำไมมันไม่มีการแก้ไขวิถีชีวิตของเราล่ะ ยังมีปัญหาอยู่นะครับ จึงมาประเด็นที่ 3 นะครับ ถึงเวลาแล้วครับ กฎหมายลูก ที่ออกมามันใหญ่กว่ากฎหมายแม่ที่เป็นคำว่ารัฐธรรมนูญ ในเมื่อกระทรวงทบวงกรมออกกฎหมายได้ เราก็ออกกฎหมายได้เหมือนกันครับ ในฐานะ สสผู้แทนของท่าน เราเห็นด้วยนะฮะขอสนับสนุนศูนย์มนุษย์ที่ กำลังร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครอง กลุ่มชาติพันธุ์พศซึ่งเป็นมติซึ่งเป็นแผนปฏิรูปประเทศที่รัฐบาลจะต้องร่างให้กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในสภาผู้แทนราษฎรหลังจากที่เรามีข้อสรุปแก้ปัญหา เราก็ร่างกฎหมายเพื่อ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกันนะครับ นั่นคือร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกัน ประเด็นก็คือผมอยากจะฝากถึงพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ว่า เราจะต้องผลักดันให้เกิดพรบที่เป็นของเรา และก็แก้ไขปัญหาของเราทั้งหมดตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ ตั้งแต่เกิดสถานะตัวตนของเราที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะครับวิถีชีวิตที่เราใช้ชีวิตอยู่จะต้องถูกคุ้มครองด้วยพรบตัวนี้
ค่ะ
วาระสุดท้ายของความเป็นมนุษย์ความเป็นคน จะต้องมีพื้นที่จิตวิญญาณ
ค่ะ
อันนี้คือพวกเราต้องมาช่วยกันผลักดันให้เกิดพรบส่งเสริมและคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มชาติพันธุ์อย่างเป็นจริงเป็นจังครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นขอทำความเข้าใจและก็ชวนพี่น้องพวกเราทุกคนว่าจะต้องเกิดและพวกเราจะร่วมกันผลักดันให้ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ สส.ณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์นะคะ